สวัสดีครับ อยู่กับช่องสายลุยทำกินครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวเจ้าไทยเจริญการช่างครับ ป๋านวยครับ รถคันนี้เป็นของเสี่ยไม้ครับ เพิ่งทำเสร็จเช็คเตรียมขึ้นอีสานครับคันนี้ ก็ เปลี่ยนใบตะไคร้ใหม่ เปลี่ยนใบมีดใหม่ด้วย ครับ FC ป๋านวย โล่งครับ ออกแบบมาได้ทันสมัยดีครับ นี่ครับชุด control แพร วางคู่กันเลยครับ นี่ก็เป็นชุดยิงลมครับ ลูกคุยครับ ตัวสับหน้า คู่นี้จะใช้ยิงตรงนี้ขึ้นไปครับ บางอู่ก็จะจับยิงข้างบน ชุดหม้อน้ำเลดครับ เป็นปั๊มไดกิน23ครับ เครื่อง J5 Turbo ตัวเดิน200ครับ อ๋อตัวนี้เป็นใช้ยางครับตัวนี้ มอเตอร์เป็นของคายาบ้าครับ โอ้เครื่องสดมากครับแห้ง ช่วงล่างหนาดีครับ แข็งแรงแน่นอน นี่เป็นชุดข้างขวาครับ มีตัวกันข้าวด้วยครับ นี่ครับ อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับ นี่เจอข้าวใหญ่ๆครับ รับประกันไม่พันครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับ วางระบบมาได้ดีครับ ไม่เกะกะครับ เป็นจับข้างครับนี่ครับ ไม่เกะกะ กระบอกยกหน้า ครับเจ้าของดูแลมากครับ ดูแลดีมากครับ คันนี้ ปี 2020 ครับ สภาพยังใหม่กริบเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ